ครับที่มีโอกาสได้มาร่วมงาน เพราะว่าน้องโฟร์เป็น
ใช่แล้วครับผม
Friend of CeraVe ใช่ไหมแล้วแบบเขาเรียกว่าไงเหมือนมีโอกาสได้นั่งดูโฟร์แบบติดขอบเวทีใช่ครับก็เป็นประสบการณ์ที่ดีมากๆครับส่วนตัวก็ใช้
<laughs>
CeraVe อยู่แล้วครับ
แล้วเลี้ยงครับ
ครับผมก็ดีใจครับผมที่แบบได้มาเชียร์น้องๆแล้วก็แบบมาร่วมกิจกรรมดีๆที่แบบกิจกรรมหลากหลายอะไรอย่างนี้ครับผมก็เพราะ CeraVe ก็เป็นแบบของที่เราแบบใช้อยู่ทุกวันอะไรอย่างนี้ครับผมก็แบบดีใจที่แบบได้เป็นส่วนหนึ่งของกิจกรรมดีๆแบบนี้ครับ
อย่างของคุณมีอาการแบบแพ้บ้างไหม
ไม่แพ้ครับของผมไม่แพ้ครับ
ไม่มีไม่มี
ไม่มี
ใช่ครับ
ครับผม
ไม่หมายถึงว่าต้อง
ผมแพ้ยากครับ
อะไรนะ
ผมแพ้ยากครับ
แพ้ยาก
อ่า
แต่พอได้ผลิตภัณฑ์ดีๆไปมันก็ช่วยบำรุง
ใช่ครับผม
ครับผมใช่ครับ แซวนะแซวแซว
อ่ะฝากเนาะฝากงานวันนี้หน่อยยังมีกิจกรรมอีกหลายหลายวัน
ครับ ใช่มีกิจกรรมอีกถ้าวันนี้ก็คือวันที่1ยังมีกิจกรรมอีก 2วันก็จะมี
ครับผม ใช่แล้ว
ศิลปินมากมายเลยนะครับทั้งในค่ายแล้วก็นอกค่ายเลยนะครับฝากมาด้วยนะครับที่พาร์คพารากอนนะครับผม
ใช่ครับผม ก็ยังไงก็มากันเยอะๆนะครับผมก็แบบ มีกิจกรรมมากมายแล้วก็แบบโหมีเขาเรียกว่าอะไรอะ ขอพิเศษ
เออ
เขาเรียกว่าอะไรอ่ะ
กล่องเหรอกล่องจูมกล่องจูมชินจัง
กองกองจูมกองจูมแล้วก็แบบว่าผลิตภัณฑ์ดีๆมากมายของ CeraVe ก็แบบฝากมาติดตามของ CeraVe นะครับ
เออรู้สึกว่าสองคนนี้ฮอตเนาะ
ครับ
ฮอตไหมคะช่วงนี้ฮอตรู้สึกว่าตัวเองฮอตไหม
อากาศค่อนข้างร้อนครับ
อ๋ออากาศร้อน
ครับ
ใช่ครับ
ร้อนจริงเปล่าเห็นเดี๋ยวนี้รู้สึกแบบมีฟองเขาแบบกระดงกระดม
อะไรนะครับ
อ่า
ไม่คิดจะแบ่งให้คนอื่นดูเลยเหรอ
หนาวจังเลย
หนาวเหรอคะลูกหนาวเหรอ
<laughs>
หนาวจังเลย
หนาวเหรอ
หนาวจังเลย
เออเป็นไงบ้างซีรีส์ตอนนี้เนาะกำลังแบบเข้มข้นเลย
ครับ ตอนนี้ก็คืนนี้แล้วครับตอน 9ครับผมก็เหลืออีกแค่9
ครับผม ใช่แล้ว
10 4 ตอนเท่านั้นครับ
สี่ตอน
เป็นไงทะเลาะบ้างดีกันบ้างตามง้อบ้าง
เป็นไงเป็นไง
ยังไงดีล่ะสำหรับคู่นี้
<laughs> เป็น เป็นยังไงแล้วก็คือล่าสุดก็คือดู EP 8ไปก็คือแบบโหอารมณ์แบบสวิงมากแล้วก็แบบ ฝากติดตามทุกคนทุกคนฝากทุกคนติดตามครับผมเพราะว่าหลังจาก EP 8ไปก็จะแบบ ก็จะมีหลากหลายรสชาติเหมือนเดิมอะไรอย่างนี้ครับ
คนขี้หึงเหรอคะ
อะไรนะครับ
เป็นคนขี้หึงเหรอคะ
ก็มีบ้างมีบ้างต้องรอดูต้องรอดูอะไรนะครับ
เออ ในซีรีส์
มั้ง
อ้อเหรอ
เป็นไงบ้างพอ
อ้อเหรออ้อเหรอ
แต่ละคนอยู่ในตัวละครในซีรีส์เขาเรียกนะเสน่ห์ของตัวละครที่เราได้อยู่กับเขาอ่ะเป็นยังไงบ้างรีวิวหน่อยรีวิวหน่อย
อืม
ผมว่าก็อย่างตัวละครผมมันก็มีเสน่ห์ตรงที่ว่าเป็นคนใจเย็นครับแล้วก็เป็นคนที่มีความแบบ caring อะไรเงี้ยเหมือนจะแข็งแต่ไม่แข็งอันนี้ผมว่าเป็นเสน่ห์มากๆเลยของตัวละครมิน
อืม
อ่ะเร็ว
ของผมก็ตัวละครของผมก็จะเป็นตัวละครที่ค่อนข้างจะแบบซนแล้วก็แบบตอนเล่นก็คือแบบดีไซน์อะไรได้หลายๆอย่างมากๆก็เลยแบบเออสนุกกับการเล่นทุกครั้งที่แบบได้เล่นเป็นคิวอะไรครับผมที่ได้คู่กับมินอะไรอย่างนี้
ซนไหมคะซนจริงไหมคะ ซนไหมไม่เลยเหรอ
ไม่ครับ ไม่ครับ
ไม่น่าเชื่อ
<laughs>
ไม่ครับ
เออแต่มันเดินทางมาเรื่อยๆเลยได้อ่านคอมเมนต์จากแฟนๆไหมว่ากระแส
ใช่ครับ
อ่ะ
มัน
อ่านตลอดเลยครับผม
ดีมาก เป็นไงบ้างมีคอมเมนต์ไหนประทับใจบ้าง
ก็ก็ดีครับผมแบบว่าแฟนๆก็ชอบแล้วก็แบบ เหมือน support ตัวทั้งเรื่องนี้แล้วก็ตัวละครทุกๆตัวอะไรเงี้ยผมก็แบบขอบคุณมากๆเลยที่ ชอบซีรีส์เรื่องนี้ของพวกเราครับผม
เราไปตามติดอ่านคอมเมนต์ บ้างแค่ไหน
อ่านเยอะครับอ่านเยอะมาก
เยอะมาก
เยอะมากครับ
เป็นยังไงบ้างแต่ละอย่างมันเป็นยังไงบ้าง
ก็ได้เห็นคอมเมนต์ในหลาย ๆ รูปแบบได้เห็นแบบ เขาเรียกว่ายังไงดีผมรู้สึกว่าเหมือนคนดูเขาเดินทางไปกับเราเดินทางไปกับตัวละครนี่คือสิ่งหนึ่งที่
ครับ
มันทำให้เราในฐานะนักแสดงเรา happy เพราะว่าเราถ่ายทอดมันออกมาเราก็อยากให้คนเอาใจช่วยเชียร์กับชีวิตของตัวละครเนี่ยครับแล้วก็เดินทางไปด้วยกัน
เหนื่อยไหมคะกับซีรีส์เรื่องนี้เห็นมันมีทั้งวิ่งมีทั้งขับรถมีทั้ง สู้มีเป็นซอมบี้โอ้โหหลากหลายมากกับซีรีส์เรื่องนี้
อ่า เหนื่อยแต่ว่าสนุกมากครับที่แบบได้เล่นแบบเป็นหลายๆบทบาทเพราะว่าแบบในเรื่องก็คือมินเขาเป็นแบบเป็นสตันท์แมนเราก็เลยแบบเอออาจจะได้ทำอะไรหลายๆอย่างที่แบบแปลกใหม่สำหรับตัวคิวอะไรอย่างเงี้ยครับผมก็แบบเหมือนการแบบออกจาก comfort zone ของตัวคิวที่แบบอ่ะวันๆก็คือแบบเหมือนอยู่ในโลกของตัวเองแต่ว่าแบบพอมินได้พาออกมาเราก็เลยแบบเหมือนได้ทำอะไรที่มากขึ้นอะไรอย่างเงี้ยครับผม
อ่ะถ้าให้จัดอันดับสามอย่างที่ชอบที่ได้เล่นละครเรื่องนี้คือเรื่องอะไรบ้าง
ครับ สามอย่างที่ชอบที่ได้เล่นเรื่องนี้หรออ๋อเอาผมได้ขี่มอเตอร์ไซค์แล้วกันหนึ่งครับ
อืม
เออ
ผมได้เล่นมีความแบบอ่อนโยน
อ
มันทำให้ตัวตนเราอ่ะมันนุ่มลงเบาๆขึ้นเลยแต่ว่าหนักแน่น
ืม
นี่
อีกอย่างหนึ่งก็คงแบบ ได้ทำงานกับเล้ง
อ่า
ลองเลยค่ะลูก
ของผมเหรอครับก็ที่ หมายถึงว่าคำถามสามอย่างที่ชอบมากที่สุดในการได้เล่นเล่นเรื่องนี้ใช่ไหมครับก็อย่างแรกเลยก็น่าจะเป็นตัวละครคิวที่มันค่อนข้างที่จะแบบซับซ้อนมากแล้วก็แบบหลากหลายอารมณ์สุดๆอะไรเงี้ยผมก็แบบเออสนุกทุกๆครั้งที่ได้เข้าใจ อารมณ์ของตัวคิวแล้วก็เข้าใจของแบบว่าตัวละครตัวนี้มากๆอะไรเงี้ยครับอย่างที่สองเหรอน่าจะเป็นเกี่ยวกับ โรค panic ที่แบบเราต้องเรียนรู้แล้วก็เหมือน work กับมันอยู่ตลอดอะไรเงี้ยทำให้เราแบบเหมือนเข้าใจคนที่เป็นโรคนี้มากขึ้นแล้วก็แบบ แล้วก็ express มันออกมาในแบบรูปแบบที่เราแบบดีไซน์เอาไว้
อืม
อย่างสุดท้ายก็
ได้
คงไม่ได้
เหมือนกันแหละ
เล่นกับเขาก็
แต่เดี๋ยวนี้ก็เริ่มเอาเขาเรียกกันนะไม่ละเมอแล้วใช่ไหมคะเพราะว่ามีคนคอย
<laughs> ก็น้อยลงน้อยลงเรื่อย
อย่างที่บอกว่า
ครับ
ต่างคนต่างดีใจที่ได้เป็น partner กันและกันมันยังไงอะคะมันดีใจ
ก็ด้วยความที่เราเป็นเพื่อนกันมาครับเป็นเพื่อนกันมา10 ปีแล้ว10 กว่าปีแล้วรู้จักกันตั้งแต่เด็กๆพอวันหนึ่งโตขึ้นมามันเหมือนว่ามันเป็น destiny ที่เราแบบได้ย้อนกลับมาทำงานกับเพื่อนที่เราเห็น10
ๆครับ
ปีก่อนเป็น look หนึ่งวันนี้ในอีก look หนึ่งอะไรอย่างเงี้ยมันก็คือสิ่ง ที่ว้าวนะมันหายากนะการที่แบบได้วนมาเจอใครสักคนอะไรอย่างเงี้ยครับ
อืม อืม
อย่างไรนะคะ
ของผมสิ่งที่แบบว่าประทับใจที่จะทำงานร่วมกันก็คือแบบว่าเหมือนได้ทำเหมือนที่โอพูดนะครับที่ได้ทำงานกับเพื่อนในแบบเหมือนได้อยู่ในพื้นที่ที่แบบเรา สบายใจมากๆแล้วก็แบบกล้าที่จะทำอะไรหลายๆอย่างกล้าที่จะลอง acting ต่างๆกล้าที่จะแบบลองเป็นอันนู้นอันนี้อันเนี้ยครับผมก็คือแบบโอมก็คือแบบเหมือนให้พื้นที่เราในการทดลองอะไรเยอะมากๆครับผมก็แบบเป็นสิ่งที่ประทับใจของการได้เล่นกับโอมครั้งนี้เลย
หลายๆคนอยากรู้ว่าอยากจะมีซีน love scene ให้ได้ฟินกัน
ยังฟินไม่พอครับ อยากได้อะไรอีกอ่ะ
อื
เออโห
ม
อยากได้อะไรอีกอ่ะอยากได้ก็รอดูคืนนี้
เออ
อ่า
แสดงว่ามี
ก็รอดู
เอออ่ะฝากซีรีส์หน่อยฝาก
ครับผมฝากด้วยนะครับ Kidnap รับจ้างรักนะครับผมก็
ครับผม
คืนนี้นะครับ EP 9 แล้วนะครับ สองทุ่มครึ่งทางช่อง GMM 25 นะครับแล้วก็ rerun ครับผม Netflix ครับเวลา สามทุ่มครึ่งครับ
ครับผม
ขอถามหนึ่งเรื่อง
ได้เลยครับ
น้องโอมค่ะช่วงนี้ขับรถกับ
ครับ
the แก๊งเห็นมีต้าอู่กับพาเวลป่ะเออเป็นไงบ้างเป็นแก๊งเลยไหม
ครับผมใช่ เป็นแก๊งเลยไหมคือผมกับพี่พาเวลอะไปด้วยกันบ่อยอยากรู้ไหมว่าพี่ตาอู่มาไง
อ่าเล่าสิเล่า
คือตอนนั้นไปงานหน้าตลาด
อ่า
แล้วอยู่ๆพี่ตาอู่เดินมา
อืม
เดินแบบไม่รู้จักกันเลยนะไม่เคยคุยกันเลยนะเดินมา ไปขี่รถอะชวนมาดิ
เอ้ย
จริงเหรอ
ใช่คือเหมือนพี่เขาชอบรถผมก็เลยไปนั่งดูไอจี
อืม
แล้วก็เอ้ยเออพี่เขาชอบรถนี่อะไรอย่างเงี้ยก็เลยคิดไว้ในใจว่าวันหนึ่งอะถ้ามีโอกาสจะทักไปชวนเขา
อืม
แล้วล่าสุดพี่พาเวลเขาอยากออกไปขี่พอดี
อืม
ก็เลยทักไปหาพี่ต้าอู่ว่า พี่ครับไปไหมครับไปด้วยกันไหมครับอะไรเงี้ยแล้วพี่เขาก็ไป
เออก็เป็นแก๊งสามล้อ
ว่างกันพอดี 3คันเลยครับ
อ่า
อะไรนะครับ
ชื่อแก๊งไหม
ชื่อแก๊งเหรอ ยังไม่รู้เป็น trio ก่อนแล้วกัน
อ่า
เราชอบเรื่องรถแค่ไหนเห็นมีภาพที่แบบเหมือนเราลงสนามอะไรเงี้ยเราถึงขั้นแข่งเลยไหม
ล่าสุดไปงาน MotoGP มาไปกับช้างมาก็นั่นแหละครับเป็นงานที่ผม happy ที่สุดงานหนึ่งในชีวิตเลย
เรา
ใช่
ลงแข่งเลยไหมลูก
คิดว่าจะ
ชอบแค่ไหนถึงขั้นที่เราต้องไปหัดไหมหัดขับใน
ชอบมากครับ
part ของการแข่งขันหรือเปล่า
ต้องไปลองขี่สนามบุรีรัมย์แล้วครับแบบต้องไปลองจริงๆแล้ว
แล้วเอ๊ะ
เร็วๆนี้ครับรอดูครับ
ฮ่า
เล้งสนใจปะสนใจเล้งก็เหมือนเคยไปดูเขามาเหมือนกันเออ
อะไรนะครับ ใช่ ก็คือชอบนะครับแต่ว่าตัวเราก็คือแบบไม่ค่อยกล้าขอเป็นกองเชียร์ดีกว่าอะไรอย่างงี้
เราเคยขึ้นที่เขาขับ
ยังไม่เคยขึ้นเหมือนนะครับแค่ได้ลองแบบ
ลอง
ซ้อนได้ซ้อน
ลองลองปะล่ะ
รอ
ลองปะล่ะ
สักหน่อยวะล่ะนี่
ลองปะล่ะ
<laughs> ได้ดิ
ไปตอนซ้อมก่อนแน่นๆนะจ๊ะ
นี่อยู่แล้ว
เฮ้ย โยกตามด้วยนะ
ยังไงยังมันเป็นประมาณไหน
เอ้า ไม่ใช่โยกตามด้วยหมายถึงว่าถ้าถูกเวลาเราโยกซ้ายอ่ะนั่งหลังแข็งไม่ได้นะมันไปด้วยกันเลยนะ
อ่า อ่า ได้
ต้องโยกซ้ายไปด้วยกันถ้าขวาก็โยกขวาไปด้วยกัน
ต้องสอนผมก่อนนะถ้าอย่างนั้น
โอเคสอนโยกเนี่ย
แสดงว่าต้องกอดเอวไงถ้าไม่กอดเอวมันจะแบบเออ
<laughs> อ่า
ใช่ใช่
กูจะ กูจะพาเขาล้มมาสิประเด็นถ้าไปกอดเอวเขาแล้วแบบเทลงไป
เขาอาจจะมีกำลังใจในการขับมากขึ้น
เป็นไปได้ครับต้องลองดู
อ่า ครับ
โอเคขอบคุณ
ครับขอบคุณคร
ขอบคุณนะคัรับผม
บ